มื้อนี้มาซื้อหอยค่ะพี่น้อง มาซื้อหอยซื้อของทะเลไปกิน เยอะแยะมากมาย คนขายอยู่นะ แถบนี้ทั้งแถบมีแต่ของทะเลเบิดเลยนี่ เอาสักสองโลก็พอ ตัวเล็กนะแต่ว่ามันอ้วนทุกคน หอยหอยค่ะนี่ก็หอย แกลงสดสด สั่งแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาเขาขายคนเดียวนะ ลูกค้าก็ยืนรอฝนก็ตกนี่ ปลาหมึกอันนี้อร่อยปลาหมึกกระดอง บ้างไหม
ครับครับ
เออแถมบ้าง โอ้แถมยังไม่ถึงขีดเลย กุ้ง หลายหลายหลาย ปลาแห้งปลาแห้งค่ะ ขนมค่ะร้านขนม ได้ค่ะ เต็มเลย ถูก ปลาโอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้ตัวเล็กตัวละยี่สิบยี่สิบห้า หกสิบห้า
มือก็น้อย
อืมปลาหมึกก็หน่อยหอยเพิ่น นกนกตัวน้อยๆ จ้า ได้แล้ว น่ากินไหมพี่น้อง สามโล